สวัสดีครับ ด่วน เอ็ม หก ลำตะคอง นครราชสีมา ปากช่องนครราชสีมา นะครับ ขณะนี้เวลาหกโมง ก็ มาทีไรก็ยังสวยงามเหมือนเดิม นะครับก็ยังสวยงามเหมือนเดิม แต่มาหน้าหน้าหน้านี้ก็ดีหน่อยหนึ่งต้นไม้ใบหญ้าก็เขียวนะครับไม่เหมือนหน้าช่วงหน้าแล้ง ที่ไทย นะ ไฟบนสะพานก็เปิดเรียบร้อยนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่กล้องเขาโฟกัสค่อนข้างดีนะ อีกอย่างหนึ่งแสงพระอาทิตย์ก็ยัง พระอาทิตย์ก็ยังไม่รับ ไม่รับ ไม่รับขอบ จะไม่ตกก็เลยทำให้ แสงค่อนข้างดี นะครับ วันนี้ก็เดินทางไกลอีกรอบ นะครับ เดินทางไกลอีกรอบ นะ เปลี่ยนบรรยากาศ นะครับเดิน ดูโน่นดูนี่มั่งนะครับก็ พาร่างกายสังขารออกมาเปลี่ยนอิริยาบถสักหน่อยนึง นะครับ เปลี่ยนอิริยาบถสักหน่อยนึง ดูว่า ข้างนอกเป็นยังไงนะครับ บรรยากาศ มีฝนยุ้มยุ้มยิ้มยิ้มเล็กๆน้อยๆนะครับ นิดหน่อย นะ ดูท้องฟ้าก็คงจะไม่มีฝนอะไรมากมายสักเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้แหละนะครับประมาณอยู่ที่หน้า กระจกรถเนี่ย นะครับ ไม่ได้อะไรมากมาย นะ เดินทางไกลไปขอนแก่นกัน นะครับไปขอนแก่น ยังไม่เฉลยหรอกว่าไปทำอะไร นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ นู่นแหละถึงจะเฉลย ว่าไปทำอะไร นะครับ พรุ่งนี้ถึงจะเฉลย ว่าไปทำอะไรที่ขอนแก่น ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ถนนตรงนี้นะครับสวยที่สุด นะครับทางตรง นะ แล้วก็มันจะมีช่วงหนึ่งเป็นโค้งข้างหน้านู้น นะครับ สวย นะครับสวยมาก น้ำในเขื่อนก็ถือว่าน้อยนะนะครับน้อยน้อยเลยล่ะ นะครับน้อยเลย ก็ฝนทางภาคอีสาน ก็ท่วมเป็นบางพื้นที่แต่บางพื้นที่ก็ยังไม่ค่อยจะมีน้ำสักเท่าไหร่ นะครับโดยเฉพาะน้ำลงเขื่อนนี่ก็ยังไม่มี นะครับ ไม่รู้ท่วมที่ไหนตกที่ไหนอะไรยังไงนะครับ แต่น้ำในเขื่อนก็มีน้อยอยู่นะครับถือว่าน้อยอยู่ กะด้วยสายตานะ นะครับ นู้นมองเห็นไกลๆอยู่ฝั่งซ้ายมือนู่น ก็จะเป็นเสา รถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับมองเห็นอยู่ฝั่งเขาด้านนู้น นะครับด้านซ้ายมือ ก็จะมี เสา รถไฟฟ้าความเร็วสูง นะครับกรุงเทพนครราชสีมาช่วงแรก นะครับสองร้อยกว่ากิโล นะ ก็คงจะถึงนครราชสีมาก่อน แต่ว่า อีกสักเท่าไหร่จึงจะ ต่อไปถึงขอนแก่นถึง หนองคายนะครับอันนี้ก็ คอยติดตาม ต่อไป แต่ว่า ทำใจร่มๆไว้ พยายามจะได้เผื่อเผื่อจะได้ใช้กับเขาสักเที่ยวสองเที่ยว นะ เผื่อจะได้ใช้กับเขาสักเที่ยวสองเที่ยว ไปกินข้าว ที่โคราช นะนั่งรถไฟฟ้ามาแป๊บเดียว แล้วก็ กลับไปกรุงเทพ นะ สะดวกสะดวกสบายหายห่วง ช่วงซ้ายมือนี่ก็จะเป็นสู่อะไรนะ ของ นายกชัดชัยเป็น จุดพักรถใช่ไหม นะครับซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นจุดพักรถ ก็จะมีที่ พักรถของ เขาเรียกอะไรจำไม่ได้ นะ ถนนช่วงนี้สวยใช่ นะครับสวยมาก ซ้ายมือเป็นน้ำขวามือเป็นภูเขา ข้างบนนี้ก็ถือว่ารถพอสมควรอยู่นะครับก็ มีคนมาใช้บริการ น่าจะกลับต่างจังหวัดกันนั่นแหละนะ นะครับอยู่สองวัน แต่พูดถึงพูดถนนเส้นนี้ก็ไม่เคยว่างว่างเว้นจากรถสักเท่าไหร่หรอกครับ นะ มันเป็นถนนเชื่อมเมือง นะเชื่อมภาค นะครับรถก็จะเยอะๆหน่อย เข้าอุโมงค์นะครับ เข้าอุโมงค์ อ่าเขาเรียกอุโมงค์เลย ความมั่นคง นะครับอุโมงค์ความมั่นคง อุโมงค์ความมั่นคงในที่นี้คืออะไร ซ้ายมือนี่ เป็นเรือนจำสีคิ้ว นะครับ ก็ ถ้าไม่มี รั้วกั้นลูกกั้นแบบนี้อาจจะมีการ ส่งยาเสพติดหรือส่งของผิดกฎหมายลงไปให้กันได้ นะครับ ก็เลย ทางทางภาคราชการเขาก็เลยทำเป็น อุโมงค์ยาวเลยนะครับเพื่อที่จะป้องกันเหตุนะครับป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ นะครับป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ นะ ก็ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะครับเป็นกิโลได้อยู่หรอกมั้ง นะ ค่อนข้างยาวอยู่นะครับ เรือนจำสีคิ้วนะครับซ้ายมือ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พบกันแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอเรียกความขอบคุณจากป๋าดาก Official สวัสดีครับ